สวัสดีค่ะ กวางนะคะ คลิปในวันนี้ของเราก็จะเป็นการจัดเซตอุปกรณ์สีน้ำที่จำเป็นในงบ 500 บาท เน้นย้ำนะคะ ที่จำเป็นต่อการวาดภาพสีน้ำ เพราะถ้าของที่ไม่จำเป็นเนี่ยยังไงก็เกินค่ะ ห้าร้อย ขนาดว่าจำเป็นแล้วเรายังจัดค่อนข้างลำบากเลยค่ะ เวลาที่ใครอยากให้เราแนะนำอุปกรณ์วาดรูปสีน้ำราคาไม่แพง คือไม่แพงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างเซตสีน้ำเกรดนักเรียนหรือว่าเกรดสตูดิโอก็เจ็ดร้อยหรือว่าเกือบพันเข้าไปแล้ว บางคนที่อยากจะแค่หัดวาดเพื่อดูว่าชอบไหม อาจจะคิดว่าเป็นการลงทุนเยอะไป ถ้าไม่ชอบก็คงแบบรู้สึกเสียดายเงินนะคะ หรือบางคนงบน้อยแล้วไม่รู้จะเลือกอะไรดี คืออุปกรณ์สีน้ำหลายๆอย่างมันก็คุณภาพตามราคานะ แต่ว่าถูกแล้วดีมีไหม ก็มีค่ะ มี หลังจากที่ลองมาหลายๆแบบนะคะ เราก็จะจัดเซตเป็นสองแบบค่ะ ทั้งสองแบบอยู่ในงบ ห้าร้อย บาทโดยที่เราจะตั้งโจทย์ไว้แบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือของที่จำเป็นจะต้องครบ ในความคิดของเรานะคะ ของที่จำเป็นก็จะมีสีน้ำ กระดาษสำหรับวาดรูปสีน้ำ พู่กัน จานสี แล้วก็ถังล้างพู่กัน ในส่วนของจานสีกับถังล้างเนี่ย เอาจริงๆเราคิดว่าเราสามารถใช้ของที่มีอยู่แล้วในบ้านได้นะคะ เช่นจานข้าวหรือว่าแก้วน้ำ ถึงแม้ว่าจานข้าวมันจะไม่ได้เป็นหลุมแบบจานสี แต่ก็พอใช้ได้ค่ะ แต่ยังไงก็ตามเราก็ซื้อมานะคะ เราถือว่าทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องอยู่ในงบ ห้าร้อย นี้ แต่สำหรับคนที่ใช้ของที่มีอยู่แล้วก็จะสามารถประหยัดตรงนี้ไปได้ แล้วก็เอาไปเพิ่มงบให้กับอุปกรณ์ชิ้นอื่นค่ะ อย่างที่สอง ต้องสามารถวาดได้ระยะหนึ่งค่ะ คือไม่ใช่แค่ซื้อมาวาดครั้งเดียววันเดียว หมด แต่ต้องสามารถใช้ได้เรื่อยๆ อย่างน้อยก็สักเดือนหนึ่งจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าวาดบ่อยแค่ไหนด้วยแหละค่ะ วาดไม่บ่อยก็อาจจะใช้ได้หลายเดือน อย่างที่สามก็คือคุณภาพจะต้องดีในระดับที่เรามั่นใจว่าต่อให้คนที่ไม่มีพื้นฐานหรือประสบการณ์ยังไม่เยอะเนี่ย สามารถวาดออกมาได้ค่อนข้างโอเค เพื่อหลีกเลี่ยงความท้อแท้ และอย่างสุดท้ายก็คืองบ ห้าร้อย บาทนี้นะคะ จะไม่รวมค่าส่งค่ะ เป็นราคาของอย่างเดียวเหมือนเวลาไปเดินซื้อที่ห้างอะค่ะ แต่คือเราซื้อออนไลน์หมดนะ จะซื้อที่ไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ให้ในช่อง description ข้างล่างค่ะ อุปกรณ์สีน้ำมันก็มีหลายแบรนด์ หลายเกรด หลายราคาเนาะ เราจะเลือกยังไงดี ก่อนอื่นเราก็จะมาแบ่งเกรดค่ะ เนื่องจากว่าเกรดหรือว่าคุณภาพของอุปกรณ์แต่ละอย่างอ่ะมันตามราคา เราก็จะขอใช้วิธีแบ่งแบบนี้นะคะ คุณภาพเกรดเริ่มต้น เกรดนักเรียนหรือว่าเกรดสตูดิโอ แล้วก็เกรดศิลปิน เกรดศิลปินนี่เลิกคุยเลยค่ะ ยังไงก็ไม่ได้แน่นอน ห้าร้อย บาท บางยี่ห้อซื้อสีได้แค่ สองสาม หลอด หรือบางยี่ห้อหลอดเดียวก็ยังไม่ได้เลยค่ะ สำหรับจานสีกับถังล้างพู่กัน แบบพลาสติกธรรมดาก็ใช้ได้นะคะ ยังไม่ต้องถึงขนาดว่าเป็นแบบเซรามิกหรืออะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราถือว่าแบบพลาสติกเป็นของคุณภาพระดับเริ่มต้นแล้วกันค่ะ ต่อมาจากประสบการณ์ของเรานะคะ เราอยากให้โฟกัสกับคุณภาพกระดาษก่อนค่ะ สำหรับคนที่เคยดูคลิปรีวิวกระดาษราคาไม่เกิน สองร้อย บาท ทั้ง ห้า เล่มนั้นเราถือว่าเป็นระดับเริ่มต้นนะคะ ถามว่าพอใช้ได้ไหม บางเล่มพอได้ค่ะ หลายเล่มเราว่ายังไม่โอเค แต่ในกรณีนี้ในเมื่อเราได้คัดคุณภาพระดับศิลปินออกไปหมดแล้ว ถ้าเราเลือกสีน้ำเกรดเริ่มต้นมาเจอกับกระดาษเกรดเริ่มต้น ผลงานที่ออกมาอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ เราก็เลยจะกำหนดคุณภาพกระดาษไว้ที่เกรดนักเรียนหรือว่าเกรดสตูดิโอค่ะ ต่อมาก็เป็นเกรดสีน้ำค่ะ เราก็เลยเลือกทั้งแบบที่เป็นเกรดสตูดิโอแล้วก็เกรดเริ่มต้นเลย สำหรับพู่กันนะคะ ใจเราอยากได้เกรดสตูดิโอค่ะ แต่ลองจัดเซตคำนวณราคาแล้วมันเกินงบ ห้าร้อย บาท ก็เลยเลือกเป็นเกรดเริ่มต้นค่ะ เราว่าพอใช้ได้อยู่ ข้อเสียคือขนมันค่อนข้างจะแข็งค่ะ ก็จากที่บอกว่าเราจะจัดเซตออกเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือสีน้ำของ Sakura Koi เป็นสีเกรดเริ่มต้นมี สิบสอง สี เราซื้อมา สองร้อยสามสิบสอง บาทจากร้าน Office Life ใน Shopee ค่ะ แต่ว่าเป็นช่วงลดราคา ราคาเต็มอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ ข้อดีของเซตนี้ก็คือมันมีพู่กันมาให้แล้วค่ะ เป็นแบบแท้งใส่น้ำเข้าไป แล้วก็มีฟองน้ำสำหรับเช็ดพู่กัน เออ เราลืมผ้าเช็ดพู่กันไปเลยนะเนี่ย ดีว่าเซตนี้มีฟองน้ำให้อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถังล้างพู่กันสำหรับเซตนี้ก็ไม่จำเป็น ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แต่ก็ต้องคอยเติมน้ำเข้าพู่กันบ่อยๆนะคะ ส่วนจานสีก็เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม เพราะว่าเซตนี้มีหลุมจานสีมาให้แล้ว ต่อมาเป็นกระดาษสีน้ำค่ะ Baohong เล่มนี้เป็นเกรดสตูดิโอหนา สามร้อย แกรัม ผิวกึ่งหยาบ แล้วก็เป็นกระดาษ Cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด สิบสองจุดห้า คูณ สิบแปด เซน มีทั้งหมด ยี่สิบ แผ่น ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เล่มนี้เราซื้อมาจากร้าน cwart ค่ะ ทั้งหมดนี้คือแบบแรกที่เราจะมาแนะนำ ในส่วนของคุณภาพหรือว่าผลลัพธ์ของการเลือกสิ่งของพวกนี้ เดี๋ยวเราจะมีทดสอบวาดให้ดู แต่ว่าก่อนจะไปถึงการทดสอบนั้น เราจะแนะนำแบบที่สองให้ดูก่อนค่ะ แล้วก็จะไปทดสอบทั้งสองแบบให้ดูเทียบกันเลยว่าชอบแบบไหน แบบที่สองนะคะ แบบนี้จะอุปกรณ์เยอะนิดนึง เนื่องจากว่าไม่ได้ซื้อมาเป็นเซตสำเร็จ หลักๆเลยก็คือสีค่ะ เราเลือกแม่สีสามสีของ Winsor Newton รุ่น Cotman ก็จะเป็นสีเกรดสตูดิโอ ในขณะที่ Koi เมื่อกี้เป็นเกรดเริ่มต้น แต่เนื่องจากว่าราคามันค่อนข้างสูง หลอดนี้ขนาด แปด มิลนะคะ ราคาหลอดละ แปดสิบห้า บาท อันนี้เราก็ซื้อมาจากร้าน cwart ค่ะ จริงๆแล้วทั้งหมดตรงนี้เราซื้อมาจาก cwart หมดเลย ยกเว้นน้ำ แล้วก็ Koi สามสีก็ราคา สองร้อยห้าสิบห้า บาท สีที่เราเลือกมานะคะ ก็จะมีสีแดง Alizarin Crimson Hue สีเหลือง Cadmium Yellow Pale Hue แล้วก็สีน้ำเงิน Intense Blue จริงๆแล้วแดงเหลืองน้ำเงินเนี่ยมันมีหลายสีมาก ถ้าจะให้อธิบายว่าทำไมเราถึงเลือกสามสีนี้มันจะต้องยาวยาวมากแน่ๆ คืออาจจะต้องเล่าถึงเรื่องทฤษฎีสีกันเลย เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเราเลือกสามนี้เพราะสีที่ผสมจากสามสีนี้ค่ะ เรามีความรู้สึกว่ามันวาดออกมาได้หลากหลาย สีมันจะออกมาในโทนแบบค่อนข้างจะสดใสค่ะ วาดการ์ตูนก็ได้ ดอกไม้ก็ได้ หรือว่าวาดภาพวิวก็ได้ กระดาษเราใช้ตัวเดิมกับแบบแรกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้รวมกันก็ สี่ร้อยห้า บาทแล้ว เพราะฉะนั้นเราเหลืออีกแค่ เก้าสิบห้า บาทสำหรับซื้ออย่างอื่น ซึ่งก็จะมีพู่กัน จานสี ถังล้างพู่กัน แล้วก็ผ้าเช็ดพู่กัน ในส่วนของพู่กันนะคะ เราใช้พู่กันเกรดเริ่มต้นของ Seikai ค่ะ เบอร์สี่ ราคา สี่สิบห้า บาท ถ้าถามว่าเราโอเคกับพู่กันนี้ไหม โดยส่วนตัวแล้วเรายังไม่ค่อยโอเคนะคะ เนื่องจากว่าเรามีความรู้สึกว่าพู่กันขนสังเคราะห์เกรดเริ่มต้นเนี่ย ขนมันค่อนข้างแข็ง อุ้มน้ำได้ไม่เยอะมาก ต้องคอยมาเติมสีเรื่อยๆค่ะ แต่เราให้ความสำคัญกับคุณภาพอย่างอื่นมากกว่า ก็เลยมีงบให้ส่วนของพู่กันค่อนข้างน้อย แต่ถ้าใครมีงบมากกว่านี้หน่อย เราแนะนำให้ขยับไปใช้พู่กันเกรดสตูดิโออย่างเช่น ราฟาเอล หรือว่า Winsor Newton Cotman นะคะ ด้ามเล็กๆ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นจานสีนะคะ จานสีเนี่ยมันมีหลายราคาเลย พลาสติกแบบนี้ก็มีตั้งแต่ ห้า บาทจนถึง ห้าสิบ บาท แล้วแต่ว่าอยากได้ขนาดเล็กใหญ่แค่ไหน หรือว่าอยากได้กี่หลุม อันนี้เราซื้อมา สามสิบห้า บาทค่ะ ส่วนน้ำก็ เจ็ด บาท สองขวดเป็น สิบสี่ บาท ผ้าเช็ดพู่กันนี่เราชอบทิชชู่นะคะ มันทิ้งง่าย แต่ก็เปลืองแหละ ใช้เสื้อผ้าเก่าๆที่ไม่ใส่แล้วน่าจะดีกว่าค่ะ ถ้าใช้ทิชชู่แล้วให้อยู่ในงบ ห้าร้อย ก็อาจจะลดน้ำไปขวดหนึ่ง แล้วก็ขยันเปลี่ยนน้ำเอา เซตนี้นะคะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเวลาทดลองใช้สองแบบเทียบกันให้ดูแล้วนะคะ คือเราชอบทั้งสองแบบนะ ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในงบ 500 บาท ซึ่งทั้งสองแบบเนี้ยมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแหละ ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะแบ่งกระดาษออกเป็นสองส่วน ฝั่งหนึ่งเป็นเซตที่ใช้สี Sakura Koi อีกฝั่งเป็นเซตที่ใช้สีของ Cotman อย่างแรกเลยเราก็จะทดสอบทุกสีลงบนกระดาษก่อนนะคะ เริ่มจากพู่กันเนี่ยเราก็จะใช้ในเซตที่มันให้มาค่ะ สีค่อนข้างสด สดมาก การใช้พู่กันแบบแท้งเนี่ยเรารู้สึกว่าค่อนข้างคุมน้ำยากกว่าพู่กันแบบธรรมดา ช่วงแรกๆเรามักจะเจอปัญหาว่าน้ำออกมาเยอะเกินไปทั้งๆที่ไม่ได้ออกแรงบีบ ซึ่งอันนี้ต้องฝึกใช้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะรู้แรงรู้จังหวะว่าควรบีบพู่กันตอนไหนแค่ไหน ต่อมาเราจะมาลองผสมสีค่ะ ผสมแบบให้สีมาเจอกันบนกระดาษ ฝั่งหนึ่งเราจะใช้สีแดง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราจะใช้สีเหลืองแบบที่สองเราจะผสมสีบนจานสีก่อน แล้วก็ค่อยมาลงสีบนกระดาษค่ะ เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน ก็จะผสมสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะคะเราชอบสีเขียวที่ผสมกันนี้มากกว่าเขียวที่มันให้มานะ อย่างเขียวนีออนนั่นน่ะเรายังไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่ามันเหมาะกับใช้วาดอะไร ระหว่างรอแห้งก็มาลองใช้เซตที่สองกันเลยนะคะ เซตที่สองเป็นสีของ Winsor Newton Cotman ค่ะ มีสามสี ซึ่งข้อจำกัดก็คือถ้าอยากได้สีอื่นก็ต้องผสมเอาเองค่ะ ในขณะที่เซตเมื่อกี้มีสิบสองสี เราสามารถใช้สีที่มันให้มาได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาผสม ถึงแม้ว่าเราจะชอบเขียวที่ผสมมากกว่าเขียวที่มันให้มาก็ตาม แต่ว่าเนื่องจากว่าสีมันเยอะกว่า ความหลากหลายในการผสมสีก็จะเยอะกว่า ผสมได้หลายโทนกว่า ส่วนสามสีข้อดีก็อย่างที่บอกนะคะ จะได้สีที่คุณภาพสูงกว่า อย่างที่เห็นก็คือสีมันทั้งสดแล้วก็เข้มข้นค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่สีทั้งสองแบบมันแห้งด้วยว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของพู่กันนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่ามันแข็ง เราชอบขนพู่กันของ Koi มากกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็เพิ่มงบให้พู่กันสักนิดก็ดีค่ะต่อมาเราก็จะผสมสองสีลงบนกระดาษเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ผสมบนจานสีก่อน แล้วก็ค่อยมาลงบนกระดาษ แล้วแค่สามสีเนี่ยมันพอใช้ไหม สำหรับเราเราว่าพอค่ะ คือทั่วไปเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับการผสมสีสองสีแบบแดงเหลืองได้ส้ม น้ำเงินเหลืองได้เขียว แดงน้ำเงินได้ม่วง แต่ว่าเราสามารถผสมออกมาเป็นสีอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายโดยการผสมทั้งสามสีพร้อมกัน ตอนแรกอาจจะเริ่มจากผสมสีสองสีที่อัตราส่วนต่างๆกันดูก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเขียวเมื่อกี้ ถ้าเราเพิ่มเหลืองเข้าไปอีกเราก็จะได้เขียวเหลือง หรือว่าเพิ่มน้ำเงินเข้าไปก็จะได้เขียวเข้ม แล้วถ้าเราอยากได้สีน้ำตาลล่ะ ผสมอะไรได้น้ำตาล ก็ผสมทั้งสามสีนี้แหละค่ะ เรามีสูตรง่ายๆว่าเขียวผสมส้มได้น้ำตาล ซึ่งเขียวก็มาจากน้ำเงินกับเหลือง แล้วส้มก็มาจากแดงกับเหลือง นั่นก็หมายความว่าเอ่อเพื่อที่จะได้สีน้ำตาลก็จะใช้แดงหนึ่ง น้ำเงินหนึ่ง แล้วก็เหลืองสอง แบบคร่าวๆนะคะ แต่จะเพิ่มอัตราส่วนสีไหนน้อยเยอะก็ขึ้นกับว่าอยากได้น้ำตาลแบบไหน อย่างอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลเขียวค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำตาลแดง แล้วถ้าสีดำล่ะ สีดำก็ใช้สามสีเหมือนกันค่ะ ใช้สีน้ำเงินเยอะขึ้นหน่อย จริงๆเราลงภาพที่เราผสมสีไว้ในเพจ Facebook ของเรานะ เป็นสีที่ผสมมาจากสามสีนี้แหละค่ะ รูปแรกนะคะจะเป็นสีแบบสองสีผสมกัน ส่วนรูปนี้จะเป็นสามสีผสมกัน ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าจากสีแค่สามสีนี้ค่ะ สามารถผสมสีออกมาได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโทนน้ำตาล โทนทอง โทนสีหม่นๆ หรือแม้แต่โทนสีเทา สีดำ ถ้าใครสนใจดูรายละเอียดของสีที่ผสมก็เพจ Facebook เราชื่อเดียวกับชื่อช่อง YouTube นี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาทดสอบการวาด background ด้วยเทคนิค Wet on Wet เพื่อดูทั้งคุณภาพสีคุณภาพกระดาษแล้วก็คุณภาพพู่กัน ลงน้ำลงไปก่อนเลย ฝั่งนี้เราจะลงสีน้ำเงินกับเขียวนะคะของ Koi layer แรกเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวก่อน ของฝั่งทาง Cotman เอาเป็นสีแดงค่ะ ตอนนี้ layer แรกก็แห้งแล้วนะคะ มาลง layer ที่สอง โอเค เราก็มาดูความแตกต่างกันค่ะ อย่างแรกเลยจะเห็นว่าแบบ Koi สีจางกว่า เบาบางกว่า แต่ว่า smooth กว่า สาเหตุที่สีไม่เข้มข้นเท่า Cotman ก็เนื่องจากว่า Koi จะมีเนื้อแป้งเยอะกว่าค่ะ ยิ่งตอนแห้งก็อาจจะเห็นว่าบางทีมันจะมีแผ่นแห้งๆเหมือนแป้งอะค่ะ แต่จากที่เราเคยใช้สีเกรดเริ่มต้นมาหลายยี่ห้อ เราว่า Koi เนี่ยแป้งไม่ได้เยอะเท่ายี่ห้ออื่นๆ บางยี่ห้อนี่คือพอแห้งแล้วออกมาเป็นแผ่นแล้วบางทีก็แบบเป็นรอย crack ด้วย เราว่ายี่ห้อนี้ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ส่วนของ Cotman ที่ตรงกลางดูผสมกันไม่ค่อย smooth เราคิดว่าเป็นเพราะพู่กันค่ะ เรารู้สึกว่าพู่กันของ Koi ขนนุ่มกว่า อุ้มน้ำได้เยอะกว่า ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นพู่กันแบบแท้งด้วยน้ำมันลงมาเรื่อยๆ แต่ขนนุ่มกว่าแน่ๆแหละ ในขณะที่พู่กัน Seikai ขนแข็งมาก ตอนวาดพื้นที่เล็กๆไม่มีปัญหาค่ะ แต่พอเป็นพื้นที่ใหญ่ๆมันจะเห็นค่อนข้างชัดว่าสีช่วงแรกที่ลงอะค่ะ เข้มข้นมาก แล้วก็เหมือนแบบพู่กันมันแห้งไปเลย น้ำหมด สีก็หายไปเลย บางทีถ้าเราปาดไปเยอะๆ ทั้งๆที่พู่กันแห้งมันอาจจะเอาสีกลับเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นวาดพื้นที่เล็กๆ เรามองว่าพู่กันนี้โอเค แต่พื้นที่ใหญ่เราว่ายังไม่เหมาะ ซื้อพู่กันที่ราคาสูงกว่านี้สักนิดนึงดีกว่า นี่ก็เป็นสองเซตสองแบบในงบ ห้าร้อย บาทที่เราแนะนำนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย